อู้เลย อู้มาได้ก็ได้ อู้เลย
สวัสดีครับ นักเรียน ปวช 2 แผนกช่างเชื่อมทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1/63 แล้วนะครับ ครูได้ส่งตารางเรียนในไลน์ให้พวกเราดูกันหรือยังครับ เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ ในช่วงสถานการณ์ที่เกิดโควิด เราต้องศึกษาผ่านทางโทรศัพท์หรือทางโน้ตบุ๊กเพื่อเข้าสู่ระบบการเรียนแบบออนไลน์ หรือแบบคลาสรูม ฉะนั้นเราต้องเข้าเรียนตามรายวิชาที่ระบุในตารางเรียน วิชาไหนที่เข้าเรียนไม่ได้ ก็สอบถามครูตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ 0819518629 ครับ